สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนลินนิภา อินตา มาจากคณะพยาบาลศาสตร์ รหัสนิสิตนักศึกษา หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอแอปพลิเคชันดีๆ หนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ คือแอปพลิเคชัน Instagram ค่ะ แอปพลิเคชัน Instagram นะคะ เป็นโปรแกรมแบ่งปันรูปภาพและคลิปวิดีโอสั้นๆ ถูกคิดค้นขึ้นมาในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ผู้ใช้งานสามารถตกแต่งรูปภาพได้ตามใจ โดยแต่งรูปในแนวย้อนยุคหรือกล้องโพลารอยด์ค่ะ Instagram นะคะ ได้รับการรองรับจาก iPhone iPad และในเดือนต่อมานะคะ เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ บริษัทได้เพิ่มการรับรองในระบบ Android นะคะ และบริษัทยังมีการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอแอปพลิเคชันดีๆ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ